สวัสดีจ้า พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy แล้วก็สวัสดีเพื่อนรักนักสะสมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญเก่า เหรียญโบราณ เหรียญสะสม เหรียญหายากนะคะ วันนี้พี่จอยก็จะมาให้เพื่อนๆได้รับชมเหรียญค่อนข้างที่จะโบราณนะคะ เป็นเหรียญของรอแปดแล้วก็รอห้านะคะเพื่อนๆ เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญราคาชนิดราคาสิบสตังค์นะคะของรอแปดนะคะ แล้วก็เอ่อยี่สิบห้าสตังค์ของรอแปดนะคะ สามเหรียญด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเหรียญหนึ่งอัดนะคะ หนึ่งอัดของอ่าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ แล้วก็เหรียญใหญ่ๆก็จะเป็นเหรียญหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเสี้ยวอะไรประมาณนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งเสี้ยวนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดขออภัยนะคะ หนึ่งเซียวอะไรประมาณนี้ หนึ่งเซียว <laughs> พี่จอยพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เหรียญใหญ่ก็หนึ่งเซียวนะคะ เพราะว่าอ่านมันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างเก่าแก่โบราณนะคะ การอ่านก็ไม่ชัดเจนแล้วนะคะ หาดูไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้มาชื่นชมร่วมกับพี่จอยนะคะ เหรียญพวกนี้พี่จอยก็ไม่ได้เก็บนะคะ ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้เก็บเองนะคะ ก็ได้มาจากมรดกตกทอดอีกเช่นเคยนะคะ แล้วพี่จอยก็จะเก็บไว้ดูนะคะ ถึงแม้ว่าค่าราคาไม่มี แต่เราก็มีความภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมต่อไปเนาะนะคะ เพื่อนๆใครมีบ้างคะ เหรียญแบบนี้นะคะ โบราณมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะอ่าดูก็ลำบากหน่อยนะคะ เหรียญที่พี่จอยจับขึ้นมานี่เป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งอัดนะคะ หนึ่งอัด อ่า ค่อนข้างสมบูรณ์หน่อยนะคะ แต่ก็ ก็ดำนะคะ มาแบบนี้ก็อยู่แบบนี้เนาะ ราคาหนึ่งอัดนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งเซลอะไรประมาณนี้นะคะ หนึ่งเซลเนาะ นะคะ เขียนตามนั้นนะคะ พี่จอยส่องดูนะคะ เพราะว่าพี่จอยไม่มีความรู้เรื่องของเหรียญพวกนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้มาชื่นชม เพราะว่า เอ่อ ในการมองเห็นก็จะยากมากแล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตัวเลขตัวหนังสือไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจน แบบ แบบนี้เลยนะคะ สภาพ พี่จอยก็ได้เก็บไว้นะคะ เพื่อนๆ แต่เป็นด้านหลังก็จะเป็นพระ อ่า สยามเทวาธิราชนะคะ เป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราช ชนิดอัดแล้วก็ชนิด เซลล์นะคะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบ แบบชนิดเซลล์นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น อ่า พระบรม เอ่อ เทวาธิราชนะคะ ด้านหัวก็จะเป็น อ่า พระบรมฉายาลักษณ์ ของ อ่า พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เรามาดูเหรียญนี้นะคะ เหรียญเล็กๆนะคะ สิบสตางค์นะคะ ของรแปดนะคะ อนันต์มหิดลนะคะ ก็จะเป็นตราแผ่นดินนะคะ เพื่อนๆ เหรียญสิบสตางค์นะคะ เหมือนกันนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ก็จะเป็น อ่า ครุฑนะคะ เป็นเหรียญครุฑ แบบนี้นะคะ ก็ เอ่อ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปด แปดสิบเก้านะคะ เพื่อนๆ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครุฑนะคะ ยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ของ อ่า รแปด อนันต์มหิดลนะคะ เหมือนกันนะคะ เหรียญ เหรียญนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ทรุดโทรมเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ตราครุฑเหมือนกันนะคะ ยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันตลอดมา ไม่ว่าจะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ถึงจะ อ่า อาจจะไปช้า แต่ก็ไปหาทุก บ้านทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พี่จอย กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้พี่จอยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ